อ่ะสวัสดีกันยามบ่ายครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เอ็กดัมซิ่งครับผม หลังจากรับประทานข้าวเสร็จแล้วก็ลุยงานต่อครับ โอ้จานชู รถจอดตูดไปแถวแล้วลกปะ นี่ครับ ยามบ่ายครับลุยงานต่อครับจารชูครับ ไอ้ตายสิ เอ้าคือได้ถอดเสื้อดู โอ้จานโอได้ถอดเสื้อแล้วว่ะ โอ้ตูดไม่ปิดได้ลูกแปะ ป๊าดอาจารย์ชูครับดึง slope เยอะเหมือนกันได้นี่ ยามบ่ายครับแดดร้อนมากวันนี้ อาจารย์ชูบอกว่ากำหนด2 วันครับเขาให้เวลาอีก2 วัน <laughs> ไม่รู้ว่าเขาบอกว่าให้เสร็จอีก2 วันให้เสร็จครับโอ้โหอาจารย์ชูบอกว่าเครียดเลยครับเหมือนเอามาฆ่าชัดๆอาจารย์ชูว่างั้น เอาให้ FC ได้เดาครับ เขากำหนดมา2 วันให้เสร็จครับ FC ว่าเสร็จไหมเอา วันนี้ก็ วันแรกครับพรุ่งนี้อีก2 วันเขาว่าอย่างนั้นครับให้เสร็จ <laughs> งานนี้ครับฝั่งนี้ยังไม่ได้ดึงเลยลูกเพ่จะเสร็จไหมเนี่ย งานนี้อาจารย์ชูบอกว่าเครียดเลยครับเหมือนเอามาฆ่าเลยครับ <laughs> แต่ไม่เป็นไรครับส่งกำลังใจให้ครับสู้ๆครับอาจารย์ชู ครับดึง slope ครับ อาจารย์ชูบอกไว้เลยฝีมือการดึง slope นี่ สุดยอดครับ ฝีมือมาก ไปแล้วน้องมะนาวครับ ก็น่าจะมาถึงแนวนี้แล้วมั้งป่าครับ ไม่รู้ดิ นู่นอาจารย์เราก็เฮ้ย อาจารย์เราก็ดันไม่ได้หยุดครับ ช่วงบ่าย ช่วงเช้านี่ พี่แต้ม ทางอยู่โน่น ชอบแกล้งเนี่ย โอ้งานนี้จานเหล่าครับดันอย่างเดียวครับสายดันครับ ส่วนเจ้าวันโวครับก็ดึง slope อยู่นู่นแหละเราพาจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับพาไปดู ว่า ฝีมือ คนใหม่แทนจานชายครับ ฝีมือการดึง slope เป็นยังไง <laughs> เขาบอกว่าเป็นฝาแฝดกับอาจารย์ชายนะ <laughs> เสียตินว่าอย่างนั้นครับ เขาบอกว่ามาแก้หน้าให้พี่ชายหน่อย คนนี้เขาชื่อสมชายนะครับ แต่อาจารย์ชายนี่ปิดตำนานขับวอลโว่แล้วครับเขาว่าอย่างนั้น <laughs> หยอกหยอกพี่น้องขำขันไปงั้นแล้วครับสนุกสนาน อย่าไปซีเรียสครับ อาจารย์โอบอกว่าแอร์หนาวจัดเลย ถึงได้ถอดเสื้อขับครับ งานนี้บอกเลยเอื้อมสุดมือครับ งานนี้ต้องร่วมมือร่วมใจแล้ว เวลาบีบตัวมาทุกทีทุกที ถอยถอย ถอยถอย แล้วเราจะไปสัมภาษณ์อาจารย์โอครับ <laughs> ทรมานเสียเหลือเกิน ถอดเสื้อแล้วไม่ไหวแล้วเย็นจัด เย็นแบบว่าจนปาดเหงื่อเลยพี่น้อง <laughs> วู้เสียบอยไหม นี่ครับตรงนี้ก็เสริมครับเสริมเรื่อยๆครับ มันยังต่ำอยู่นะครับเสียตีนเลยสั่งให้เสริมต่อครับ เดี๋ยวเราก็ นู่นแหละเดี๋ยวพาไปดูเจ้าวันวัวดึงสโลปเก็บงานด้านมุมครับ โอ้ตรงนู้นเขารีดได้สวยมากเลยตรงนู้นนะครับ นี่จานชูทำที่เบรกแล้ว งานทอยปากบ่อครับน่าจะได้อยู่คันละ40เที่ยว50เที่ยวนะได้ไหม ผมว่า40เที่ยวนี้น่าจะสูสีนะ <laughs> เดานะครับเดา วิ่งไม่ได้หยุดครับ แดดร้อนมากครับยามบ่ายครับ บอกเลยว่าแดดนี่โอ้โห เปรี้ยงๆเลยพี่น้องเอ้ย เต็มแล้วครับ จานชูเขาบอกว่า เหมือนเอาเขามาฆ่าเลยครับ บีบตัวมาทุกทีครับ มาแล้วน้องมะนาวครับ ส่วนอีก2คันนี่ยังไม่ทำยังไม่เสร็จนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ